วิธีเลือกน้ำเกลือ ล้างจมูกเลือกแบบไหน เลือกอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับอย.ครับ เผยวิธีเลือกน้ำเกลือล้างจมูกครับ เลือกแบบไหนครับ เลือกอย่างไรให้ปลอดภัยกับเรานะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับไป เรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆเรื่องราวนี้นะครับ เลือกผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้มาตรฐานครับอยู่ในภาชนะที่ปิดสนิทครับไม่มีการรั่วซึมนะครับ และฉลากผลิตภัณฑ์ครับมีข้อความครบถ้วนชัดเจน เช่น ชื่อผลิตภัณฑ์ครับ ชื่อสารออกฤทธิ์วิธีใช้วันหมดอายุนะครับ และสารออกฤทธิ์เป็นน้ำเกลือ normal saline ครับที่ปราศจากเชื้อ และไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลกลูโคสนะครับ และน้ำยาล้างจมูกครับ มีการได้รับอนุญาตจากอย.นะครับ โดยผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 อย่างนี้ครับ มีขึ้นทะเบียนเป็นยา และขึ้นทะเบียนเป็นเครื่องมือทางการแพทย์นะครับฉะนั้นครับตรวจสอบได้ที่ Line แอดและ เว็บครับ FDA นะครับ เดี๋ยวโพสต์ใต้ลิงก์นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับเนื้อข่าวเต็มๆว่าเรื่องราวนี้พูดถึงประเด็นอย่างไรกันบ้างครับ